สวัสดีครับแฟนๆวอลเลย์บอลแฟนๆบ่าวสองลูก ทราบผลแล้วครับทราบผลแล้ว บันทึกในประวัติศาสตร์ นัดสำคัญ วอลเลย์บอล สาวไทยเล่นต่างประเทศ ได้แชมป์ครับ ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ นัดชิงชนะเลิศ นัดที่สามครับ หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับวันนี้วันนี้ จารึกประวัติศาสตร์ครับ ฮึงกุกไลฟ์กัปตันคิมพ่าย Hyundai Hill State วิภาวีศรีทองสองต่อสามเซต สู้กันอย่างดูเดือดนัดนี้ แชมเปี้ยน ตกเป็นของ Hyundai Hill State ครับ ร่วมแสดงความยินดี ดีใจกับ วิภาวีศรีทอง Hyundai Hill State ครับ Championship สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ถ้วยที่สอง สู้กันอย่างดูเดือดจริงๆไม่มีใครยอมใคร แต่ เซต ที่ห้านี้ในนัดนี้ กินเนาะๆกิน สวยๆงามๆครับ แม่สกอร์ไม่อยากจะพูดถึง เอาว่าเป็นแชมป์ก็ดีใจแล้วจริงๆผมบ่าวสองลูก ลุ้นลุ้นลุ้นแล้วก็ดีใจดีเยี่ยมกับทีม น้องวิภาดีสีทองวิภาวีสีทอง แล้วแฟนๆจะไม่ร่วมแสดงความยินดีด้วยกันกับเธอหรือครับ นัดต่อไปปีต่อไป จ้างไปอีกนะ ยินดีด้วยครับน้องสองวิภาวีสีทอง ชิงชนะเลิศ สาม ในห้า นัดชนะสามนัด รวด แม้จะสามต่อสองเซตเราก็เป็นแชมป์ แชมป์ครับแชมป์ สวัสดีครับแฟนๆ ดีใจด้วย และจบลีกเกาหลีใต้ พร้อมชัยชนะของสาวไทย ไทยแลนด์ เก่งจริงครับเก่งจริง พบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ